กราบสวัสดีพี่น้องมนุษย์เงินเดือนนะครับ แล้วก็ผู้ประกันตนทุกท่านนะครับ โดยส่วนตัวผมแล้วผมก็เห็นใจทุกฝ่ายนะครับ เพราะว่าตัวผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่อยู่ในช่วงเวลาการว่างงาน แล้วก็ติดต่อขอรับเงินเยียวยาจากประกันสังคมนะฮะ โดยที่บริษัทเป็นคนทำให้นะฮะ เพราะว่าแรงงานรากหญ้าอย่างเรานะครับ เงิน ห้าบาท สิบ บาทมันก็มีค่านะฮะ มันขาดหายไปมันอาจจะหมายถึงชีวิตก็ได้นะฮะ สำหรับบางครอบครัวที่เขาต้องจุนเจือครอบครัวแบบครอบครัวใหญ่หรือว่ามีลูกมีภาระเยอะอะไรอย่างนี้เนาะ โอเค เดี๋ยวเราเข้าเรื่องดีกว่านะฮะ เรื่องของวันนี้ก็คือประเด็นนี้แหละนะครับ มาตรา สามสิบสาม นะครับ จ่ายเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทให้กับคนที่จ่ายสมทบในระบบประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม ที่ไม่ครบ หก เดือนนะฮะ อย่างที่หลายๆคนได้รู้นะครับ ตามมติครม.นะครับ ให้จ่ายเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทกับผู้ประกันตนในมาตรา สามสิบสาม นะครับ ที่จ่ายเงินสมทบไม่ครบ หก เดือนนะฮะ สืบเนื่องจากผลกระทบการแพร่ระบาดของโรคไวรัสโคโรนานะครับ หรือว่าโควิด สิบเก้า นะครับ โดยกระทรวงแรงงานนะครับ เห็นว่าคนกลุ่มนี้นะครับ ถึงแม้จะจ่ายเงินสมทบไม่ถึง หก เดือนนะครับ แต่ก็ไม่เคยได้เข้าเงื่อนไขในการรับเงินชดเชยหรือเงินเยียวยาใดๆทั้งนั้นนะครับ ซึ่งผู้ประกันตนกลุ่มนี้นะครับ มีมากถึง หกหมื่น รายนะครับ แต่ว่าจะได้เป็นเงินก้อน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครั้งเดียวนะครับ แต่ว่าจะเป็นการจ่ายย้อนหลังตั้งแต่เดือนมีนาคมถึงเดือนพฤษภาคมนะฮะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ มันก็มีข่าวจากหลายกระแสเนาะ มีกระแสต่อต้านกระแสที่ ไม่เห็นด้วยก็มีนะครับ อย่างกลุ่มผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม นะครับ ที่ทุกวันนี้ก็ยังไม่ได้เงินสมทบหรือว่าเงินช่วยเหลือนะฮะ ก็เท่าที่ผมทำคลิปมาก็เจอ คอมเมนต์ต่างๆนานานะครับว่า เกี่ยวกับประกันสังคมนะครับ <laughs> ไม่ค่อยแฟร์ในเรื่องนี้สักเท่าไหร่นะฮะ แต่โดยส่วนตัวผมแล้วนะครับ ของผมก็ยังมีเคสที่เกิดขึ้นกับประกันสังคมอยู่เหมือนกันนะฮะ กรณีที่ผมว่างงานแล้วก็ประกันสังคมโอนเงินเข้ามา เอ้ยไม่ใช่โอนเงินสิ มาแต่ตัวเลขนะครับ พอมาตัวเลขปุ๊บ เขาบอกว่าจะจ่ายวันที่ ยี่สิบสามทับเจ็ด นะฮะ ก็คือ ยี่สิบสาม กรกฎาคม วันที่ผมอัดคลิปอยู่เนี่ยก็เป็นวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม เงินยังไม่เข้าบัญชีผมเลยนะฮะ แล้วก็ มีเข้ามาอีกรอบหนึ่งก็คือ ประมาณว่าอนุมัติแล้วก็ ขอรับคืนอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะ เป็นยอดที่เท่ากัน สรุปว่าจ่ายผมมาแล้วก็ดึงเงินผมกลับหรือยังไง เรื่องนี้นะครับ ยังไงซะมันก็ไม่จบง่ายๆหรอกนะครับ เพราะว่าผมเองก็จะต้องตามเอาเงินให้ได้นะครับ ก็แม้เวลาหักเรานะหักตรงเป๊ะๆนะครับ ตามที่เงินเดือนออกนะครับ แต่เวลาเราจะเอาเงินคืนเนี่ย ลำบากมากนะ รอแล้วรออีก ก่อนจะจบคลิปนะครับ ผมก็อยากจะบอกว่าเห็นใจทุกคนเลยนะครับ ผู้ที่ประสบ เอ่อ เขาเรียกว่า ประสบวิกฤตตรงนี้นะฮะ แล้วก็ตกงานไม่มีงานทำหรือว่า เงินไม่มีใช้ไม่ เขาเรียกว่ามันเป็นวิกฤตของชีวิตหลายๆชีวิตรวมทั้งตัวผมเองแล้วก็หลายๆคนนะฮะก็อยากให้ทุกคนนะครับสู้ๆนะฮะแล้วก็ มีกำลังใจที่จะ ผ่านพ้นวิกฤตนี้ต่อไปนะฮะ ยังไงซะก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูคลิปมาจนถึงตอนนี้นะฮะแล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดในการ ได้รับชมข่าวสารดีๆต่อไปนะฮะจากช่อง Sunny Time นะครับไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายนะฮะ